กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC หมดทุกหม่องทุกบ่อน หมดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเมย์เด้อพี่น้อง หรือว่าเมย์สาวลาวนั่นเองเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้องเมย์มาเลาะ
กินก่อนบ่
มื้อนี้น้องเมย์มาเลาะอยู่บ้านพูม หรือว่าภูมิพระเจดีย์น่ะเนาะพี่น้อง เลยบ้านโพนมาหน่อยหนึ่งเนาะ แต่หิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลา 12 โมงกว่าเนาะ น้องเมย์บ่ได้กินข้าวเช้า น้องเมย์ก็เลยมาแวะกินข้าว หรือว่ากินก๋วยจั๊บ หรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวนั่นเองเนาะพี่น้อง แล้วก็
ขอพริกหน่อยเด้อ
หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ น้องเมย์ก็สิไปกินปลาต่อพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวไป สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศนั่นเองเนาะพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยว อาหารการ นางบ่เข้ากล้องพี่น้องเอ้ย นางย้าน นางย้านกล้องพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งเด้อ ซิมเบิ่งพี่น้อง บ่ทันได้ปรุงซ้ำกะแซ่บแล้วพี่น้อง
กินแบบบ่ต้องปรุงนะ ใส่แต่มะเขือเทศ
นี่ไงพี่น้องเอ๋ย ท่านผู้ชม ต้องใส่มะนาวนะจ๊ะท่านผู้ชม บ่มีเวียกพี่น้องเอ้ย วัดก็บ่ได้ลงเฮ็ดแหละเนาะพี่น้อง หยุด ก็เลยบ่มีคลิปลง น้องเมย์ก็เลยมาเลาะเบิ่งภูมิพระเจดีย์เนาะพี่น้อง เลาะบ้านภูมิ ก็เลยพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวลาวเนาะ กระดาษก็บ่มีเนาะ กระดาษเช็ดมือก็ไม่มีนะจ๊ะท่านผู้ชม จ้ำกะปินะจ๊ะท่านผู้ชม เอาน้ำตาลให้หน่อยเธอ วางไว้
ขอกระดาษหน่อยเด้อล่ะ
ใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่าใส่น้ำตาลหลายย้านเป็นเบาหวาน แต่น้องเมย์นั่นย้านแต่บ่หวานพี่น้อง เขาเจ้าว่าแก้เบาหวาน เขาเจ้าว่า
หวานไปเลย
หวานเป็นลมขมเป็นยา แซ่บพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องเมย์มากินอันนี้ฮองท้องไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้าเนาะ น้องเมย์บ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้อง มาทางไกล แต่ว่าบ่ได้กินข้าวเช้า ก็เลยออกมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนรองท้อง กินเลยนะจ๊ะท่านผู้ชม วันนี้ ผัดกะปิพี่น้อง
เฮ้ย
สด แซ่บหลาย
มาแต่สวรรค์ผู้ใด มาแต่สวรรค์มากินเฝออยู่บ้านเฮา
มาฮอดเฮือนบ่อนนั้นสิกินปลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เข้ามาฮอดเฮือนเขาเจ้าแล้วเนาะ แต่ว่าสงสัยเขาเจ้าอยู่สระหนองปลาพุ้น หรือว่าอยู่ไสเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องเมย์พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอันสระปลาเด้อพี่น้อง ว่าสิใหญ่สิกว้างส่ำใดเนาะพี่น้อง อันปลากันยังบ่เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย อันสงสัยน้องเมย์สิได้ลงไปอันเอาปลาเองอยู่พี่น้อง ไปได้ที่ไหนนี่นะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง ไปย่างลง โอ้ย งัว อันเสียงนก นกเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูบักพร้าวพี่น้อง พันธุ์เตี้ย พันธุ์เตี้ยนะจ๊ะท่านผู้ชม ดกๆ จังได๋ซะนั่น จังได๋น้องเมย์สิลักกินซะจักหน่อยนี่ <laughs> น้องเอ้ย ป๊าด เบิ่งแน่พี่น้อง อันหยังนี่นะ อีหยังนี่นะ หมากหยังเป็นตาแซ่บแท้นี่
หมากผักปัง
หมากผักปัง มะปราง มะปัง หมากปัง หมากปัง หมากผักปัง พี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันนี้ก็สระเด้อพี่น้อง นั่นน่ะ มีอยู่บ่ปลานี่นะ พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง เป็นเรือแพ เป็นนั่นน่ะ เป็นนั่น เป็นซุ้ม เป็นซุ้มอยู่ เฮ็ดเป็นร้านอาหารเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด เธอมากว้างมาขวางแท้นี่ มันสิเอาได้บ่ คันแม่นว่ากินปลากันเนาะพี่น้อง
ให้สามีลงหมดเอา
โอ้ย เซาเด้อ บ่ได้กิน น้องเมย์ก็บ่กินได้พี่น้องเอ้ย
ให้สามีลงหมดลง
ถ้าผู้ใดมีใจก็มาลงหนองสระ เอาปลาสู่กินนี่พี่น้อง ต้นบักม่วงพี่น้อง เซาเด้อ
โอ้ ยังหุ่นมันอยู่
นี่พี่น้อง สระปลา สระปลานะจ๊ะท่านผู้ชม ละเมิดลิขสิทธิ์เลยได้พี่น้องเอ้ย เลาะหนองสระ เลาะสระนั่นปลากะเจ้า ละเมิดก็ลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ความกว้างของสระน้ำ สระหนองปลา เบิ่งแน่พี่น้อง
จักไปไส จักไปทางไหน พ่อบ่ พ่ออยู่ แต่ว่าไปข้างนอก
คอมเมนต์มาหน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ หมากถั่วพูบ่พี่น้อง
ถั่วพู
ฮะ ถั่วพูติพี่น้อง ฮะ อีหยังพี่น้องอันนี้นะ
พันธุ์ใด
ฮะ
ถั่วพูพันธุ์ใด
พันธุ์อเมริกา <laughs> ป๊าดโธ่พี่น้อง ปลานะจ๊ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลยจ้า โน่นโน่นโน่น
ซูมลงมาหน่อยสอน
เห็นตัวเลยจ้ะท่านผู้ชม ปลาจ้ะ ปลา ปลานะจ๊ะ ไม่ใช่อีเข้นะจ๊ะท่านผู้ชม โน่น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  นั่นนั่นพี่น้อง ปอปลา พี่น้อง อันนี้หมากถั่วพูฝรั่งเศสนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งไงพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ถั่วพูฝรั่งเศส แม่นอยู่บ่พี่น้อง <laughs> คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ คอมเมนต์มาบอกน้องเมย์หน่อยเด้อพี่น้อง
อเมริกา
แม่น ฝรั่งเศส
พันธุ์นี้หายาก
เออ พันธุ์นั้น พันธุ์นี่เป็นพันธุ์หยังเนาะ พันธุ์ประเทศอันนั้นพู้นแหละ เมืองนอกแล้วก็ USA พู้นแหละพี่น้องเอ้ย พันธุ์นี่สงสัย เพราะว่าน้องเมย์บ่เคยเห็น น้องเมย์หาก็เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือสิแม่นทาง USA นี่คือสิแม่นอยู่เนาะพี่น้อง
ได้ผล
ถ้าผู้ใดอยู่เมืองนอกหรือว่าอยู่ไสก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น้องเมย์คิดว่าเป็นถั่วพูเลยพี่น้องเอ้ย ถั่วพู ถั่วพูเลยพี่น้องเอ้ยค่ะ
เจ้า สบายดี สบายดีอ้าย
อยู่ข้างบนก็มีพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลาดุก ลูกปลาดุกบ่นี่ ลูกปลาดุกพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างบนก็มีนะจ๊ะท่านผู้ชม อันนี้มีแต่ปลาดุก ปลาดุกพันธุ์นั่นนี่เนาะ
พี่ พี่มาเบิ่งอยู่พี่
เดี๋ยว เดี๋ยว สี่อ่างมีหมดพี่น้องเอ้ย ปลาดุก มีแต่อ่างปลาดุก ปลาดุก อยู่นี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ย ปลาดุกเด้อพี่น้อง มีแต่อ่างปลาผู้ยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่สระก็หลายพี่น้อง ตอนนี้เฮากะมาเมิดมื้อฮอดค่ำพี่น้องเอ้ย มาทางบ้านภูมิเจดีย์ มาเลาะมาเบิ่งมาชมมันสระปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย นั่นเด้ หลาย แล้วก็มีทางที่น้องเมย์อันถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ แต่รอบแรก แล้วก็มาเบิ่งทางบน ข้างบนทางเมือเนาะ เพิ่นก็ปล่อยปลาอีกเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาหาน้องเมย์ได้นะ แม่น ไผอยากมาเบิ่งมาเที่ยวก็ได้ สระปลาเพิ่นแบบหลาย เพิ่นบริการขายนำเนาะพี่น้อง
ปลาเผา
ปลาเผา ปลาธรรมชาติพี่น้อง
ไปที่ว่าหนูอาหารเนี่ย
นี่พี่น้อง อันนี้สระปลาเพิ่น
กินได้ติปลานี่ก็กินได้อยู่ติ
นี่แหละพี่น้อง เป็นบ่อนเพิ่นเลี้ยงปลา อันนี้เพิ่นขึ้นมาเผาอยู่ทางเทิงเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางลุ่มน่ะก็แม่นสระปลาคือกันเนาะ ที่น้องเมย์ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแรกๆ เนาะ ก็ได้มีโอกาสได้มาเบิ่งมาชมสระปลาเพิ่นหรือว่าหนองปลาเพิ่นเนาะพี่น้อง อยู่ทางภูมิเจดีย์เนาะ บ้านภูมิเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็อันน่ะมาได้เด้อพี่น้อง มาซื้อมา ราคาเป็นกันเองเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้ลูกปลาหรือว่าอยากซื้อไปเฮ็ดอาหารการกินในครอบครัวเนาะพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง ปลา อุ้ย หลายขนาดพี่น้อง มีปลาหยังก่อนนี่นะ ปลานิลบ่ เอ้ย บ่แม่น ปลาในพี่น้อง ปลาตะเพียน
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมบ่ ปลาทับทิมพี่น้อง สวยงาม สวยงามอลังการ หลายอีหลีได้พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็เชิญแวะมาได้เด้อพี่น้อง ทางบ้านภูมิ ภูมิเจดีย์ คือว่า แม่น ผู้ใดต้องการก็อยากมาเบิ่งมาชม หรือว่าอยากมาซื้อไปเป็นอาหารการกินในครอบครัวเนาะ แล้วก็อยากเลี้ยง หรือว่าอยากเป็นปลาที่เอาไปอะหยังก็ไปเอในบ้านเนาะ ก็เป็นปลาที่ประดับเนาะ ประดับในเฮือนในซานเนาะ ในสายตู้เนาะพี่น้อง ก็เชิญมาได้เด้อพี่น้อง ทางบ้านภูมิ ก็บ่ได้ไกลกัน ก็บ่ได้ไกลจากบ้านโพนเนาะพี่น้อง บ้านโพนแล้วก็บ้านภูมิเนาะพี่น้อง ก็เชิญแวะมาได้เด้อพี่น้องนี่
ทุ่งนาแน่ อากาศชมวิว
อันนี้ตอนแลงเนาะ ยามแลงเนาะพี่น้อง มาอยู่จนฮอดยามแลงพี่น้องเอ้ยผู้
น้ำพุนี่เปิดไว้บ่ น้ำพุ เปิดน้ำพุก่อน เปิดน้ำพุก่อน
ใช่ เดี๋ยวได้เบิ่งน้ำพุพี่น้องเอ๋ย ท่านผู้ชมจ๋า สวยงามอลังการพี่น้อง ปลาก็หลากหลายชนิดเนาะพี่น้อง ใผต้องการปลาหยังก็มาสั่งเพิ่นได้เนาะพี่น้อง หรือว่าสิไปทำอาหารการกินอยู่ทางในครอบครัว หรือว่าอยากเอาไปเป็นปลาโชว์อยู่ในบ้านในเฮือนเนาะพี่น้อง ก็เชิญแวะมาได้เด้อพี่น้อง ทางบ้านภูมิเนาะ ຊື່หยังเกาะ ຊື່หยังเกาะ ฟาร์มหยังเกาะ
น้องยองสายลมเย็น
น้องยอ
น้องยอง
น้องยองสายลมเย็นเนาะพี่น้อง ถามได้เลยเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดต้องการเนาะ เอาละเนาะพี่น้อง มาฮอดนี่น้องเมย์ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเมย์แหน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเพื่อให้น้องเมย์ทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สบายดีหมดสุผู้สุคน บ่ว่าฝั่งไทย บ่ว่าฝั่งลาว บ่ว่าต่างประเทศเนาะพี่น้อง สบายดี